สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพามาตกปลาจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวปากซีดปากเสี้ยว <laughs> เอาน้ำพริกแมงดามากินจ้ะ คุณอ้ายข่อย แต่ละคนใส่สูทปานสูทหมีพ่อแม่พี่น้อง ขาวไปหมด น้ำจักน้ำแข็ง แต่ว่าตรงใดที่มันนั่นน้ำเขาเป็นน้ำปั่นมันก็บ่แข็งแล้วจ้ะเนาะ ก็พอตกได้อยู่ มาอีกแล้ว อีกสองคนมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจอยสิพาลงไปเบิ่งกันเห็ดข้างล่างพ่อแม่พี่น้อง จะพ้อเห็ดอิโนกิอยู่ข้างล่างจ้ะ พุ้นพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นกันว่า <coughs> สิย่างลงไปดีๆ หรือสิกลิ้งลงไปเนาะจ้ะเนาะ มันสิลงได้บ่ล่ะ เพิ่นพากันตกปลาแล้วก็เอาถิ่ม โอ้ย คนเฮา อิโนกิจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย ขย่านไปกลิ้งลงบ่แม่นหยังดอก เออ พุ่นนะ เออ เพิ่นเขาเจ้าตกปลาแล้วเขาเจ้าเอาถิ่มพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่น ตะลุกจนสาดอะ เบิ่งดิ ข้างล่างที่เห็ดอิโนกิ โอ้ย มันลงยากลงแค้น เอาพอลม โอ้ย เป็นว่าเฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ลื่นลื่นบานแต่ไทย มันสิเอาได้บ่ล่ะนี่ พุ้นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น โอ้ เฒ่าแล้วเธอ เอาบ่ได้แล้วค่ะ พุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ อันนั้นก็น้อยโพด เอาพันได้ กำลังสับลาบขึ้นอยู่พุ้น มื้อนี้พาอ้ายจินมาตกปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้จ้ะ ปล่อยมันไว้ซะ ป้าจอยสิพาไปย่างหาเบิ่งต่อเด้อจ้ะ ได้ว่าเฮาสิพ้ออีหยังบ่มื้อนี้ ปล่อยอ้ายเพิ่นตกปลาแล้วสิพาไปย่างเลาะป่าข้างๆนี่แหละจ้ะ ไปจ้า ขึ้นต่อเฮา มาเบิ่งเห็ดนางรมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น <laughs> เห็ดนางรมของเรา พุ้นนะจ้ะ เบิ่งดูเพิ่นเอาได้บ่ <laughs> เอาได้จ้ะ เอาได้ ไปหาต่อ โอ้ย เปื่อยถิ่มกะหลายดอก ไปหาต่อจ้ะ พุ้นพ่อแม่พี่น้อง ตาแนมเข้าไปข้างในพุ้นจ้ะ อันมันเป็นอันลวดไฟฟ้าเด้นี่ เป็นเส้นลวดไฟฟ้าจะเข้าไปบ่ได้ ไฟช็อตตาย พุ้นเห็ดอันอิโนกิสับลาบเต็มขอนอยู่พุ้น แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปค่ะ เดินทัวร์เรา เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ย่างอันเมื่อกี้เห็นหลายอยู่จ้ะ เห็ดอิโนกิจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ในป่าเด้อนี่ กำลังสิย่างขึ้นไปทางบ่อปลาจ้ะ พุ้นน่ะ เสียงน้ำตกก็ไหลอยู่ว่าซั่น พุ้นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาย่างป่าหาเห็ด บ้านนี่ เห็นเห็ดนางรมอยู่ เห็นอยู่สองกีบน้อยๆที่เก็บมา เป็นไดจ้ะพุ่น ที่จริงเบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตาย้านอยู่เด้อจ้ะ มาย่างผู้เดียว แต่ว่าเมื่อกี้ก็มีอันนางหนึ่ง อันผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นมา อันพาหมามาย่างอยู่จ้ะ เมื่อกี้ย่างสุดไปทางพุ่นก็เป็นหมู่บ้านคนไทยอยู่ เป็นไงจ้ะพุ่น โอ้โห ตาย้านบ่ <laughs> พามาชมบรรยากาศในป่าแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น มันสิได้เก็บอยู่ติเห็ดน่ะ มันคือมีแต่หิมะขาวไปหมดแท้ เห็ดมันก็ชอก มันก็บ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะพุ่น ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเห็นเห็ดสิพากรี๊ดดอก อยากกรี๊ดคือหยังนี่ พวกเจ้าก็อยากกรี๊ดนำกันคือกับจอยแม่นบ่จ้ะ เห็นเห็ดอิโนกิบ่จ้ะ พุ่นเหลืองๆ พุ่น พุ่น จอยซูมให้เบิ่งแน่นี่พุ่น น้อยเท่าจอมก้อยนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นคือสิบ่ใหญ่ดอกติ พุ่นซาบลาบอยู่พุ่น เฮ้ย เป็นแถวเป็นแถวขึ้นนะมัน เฮ้ย ไปไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คือสิบ่ได้กินเพิ่นดอก เพิ่นคือสิจ่อยสิน้อยโพด หาเห็ดต่อจ้ะ สับลาบอยู่เนาะ พุ่น มันนั่งดอกน้อยโพด ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน ให้เบิ่งความสวยงามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหม่องย่าง พุ่น บอกโทรศัพท์กับน้องแล้ว เพิ่งแล้ว ไปอันพ้อเห็ดนางรมขอนหนึ่ง มันเป็นเห็ดนางรมอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เพราะมันบ่แม่นเห็ดนางรม มันสิเป็นคล้ายๆกับเห็ดนางรมทองนั่นล่ะ เต็มขอนอยู่ บ่มีปัญญาลงไปเอา อันข้างล่างมันเป็นน้ำ มันเป็นขอนไม้ มันล้มใส่คลองน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลองน้ำก็กว้างเหลือเกิน เย็น ลงบ่ได้จ้ะ ทั้งหิมะจับ ย่างไปแล้วบัดนี้ โอ้ย ขาวไปหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง หมอกกันลงหิมะก็ขาว เบิ่งดอกไม้ข้างทาง ดอกไม้ <laughs> พาเบิ่งธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดูไปจ้า ดูไป ธรรมชาติ ขอนไม้ก็นอนล้มสับลาบอยู่ หังบ่มีอันเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะ มาเล็มเห็ดไอ้หูหนูเฮา บ่ได้เก็บเห็ดอิโนกิก็เก็บเห็ดหูหนูแห้งเหี่ยวเฮานี่ล่ะ <laughs> ย่างจนง่อมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาพี่ มาพี่ ย่างจนง่อม เห็ดนางเล็ม เห็ดนางเล็มเพิ่นว่า เห็ดนางรมก็บ่พ้อจ้ะ ไป หาเล็มเห็ดหูหนูเฮาก็ได้ดอก ทางหนึ่ง จนว่าแห้งว่าเหี่ยว <laughs> จะแม่นเจ้าขี้ร้ายแฮง <laughs> อ่อนแอนแอน โอ้ จังๆ จะว่า ทางนี้ก็จะว่าแห้งหมดจ้ะ เอาเหีย ไปหาต่อจ้ะ เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง สภาพป่า หลังจากพ้อเห็ดหูหนูห้าดอกนั่น ก็บ่พ้ออีกเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้น เบิ่งหมอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมอกหลายหลายจ้ะ เบิ่งเดือน ยามไปใส่ก็ขาวไปเบิดเลย ป่านี่นี่แปลกประหลาดอีหลี เห็ดหูหนูก็บ่มีฮอดสิพอได้เล็ม ย้อน แต่ว่าก็ซ่างเนาะจ้ะเนาะ พาพวกเจ้ามาเบิ่งอันบรรยากาศ บรรยากาศเบิ่งหิมะขาวเต็มไปหมดพุ้นจ้ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกล้าเกิด มันหนาว <laughs> เป็นตามีเห็ดหูหนูก็บ่มีเด้อจ้ะ ย่างคนละฟากกับทางพุ้น ทางพี้แฮ่ง ทางพี้แฮ่งแล้วเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าก็สิได้เบิ่งบรรยากาศไปทั่วพุ้น มืดตื้อๆ พุ้น ย่างตรงไปก็เป็นบ่อปลาไอ้ทิดจ้ะ ไอ้ทิดเพิ่นยืนตกปลาอยู่พุ้นละ บ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น อันนั้นก็ขอนไม้นอนตายอยู่ จะย่างเข้าไปเบิ่งก็มีตั้งแต่ขอนอีหลีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขอนคักขอนแน่จ้ะ ขอนข่าขยะแตะเอาติ แต่เห็ดก็ยังบ่กล้าเกิด นำต้นจังซี่เป็นตาให้มีเห็ดหูหนูก็บ่มีนี่จ้ะนี่ ปกติเห็ดหูหนูมันเกิดดีขนาดกับต้นบ่มี ไปย่างลุยป่าผ่าดงมาบ่มีฮอดเห็ดหูหนู ย่างขึ้นไปแล้วก็ย่างลงมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พาพวกเจ้ามาเบิ่งกัน บรรยากาศในป่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ชุดที่จอยใส่อยู่นี่ โอ้โห ขอบอกเลย ฮ้อนค่ะ ฮ้อนดีขนาดจ้ะ อุ่นเกินโควตาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หมอกลง ป่าขาวโพลนไปด้วยหิมะเพิ่นว่า ไอ้ทิดก็ตกปลาบ่ได้พอโตอยู่พ่อแม่พี่น้อง จอยย่างลงไป ออกจากนั้นจอยก็ลงไปเอายาสูบไปอ้ายเพิ่น แล้วจอยก็ย่างขึ้นมานี่ อันพ่อใหญ่อันนึงเพิ่นก็ตกได้ พอไปอันเบ็ดกินปลา จอยกำลังสิเอาตะข่ายไปตักเอาปลาขึ้นให้ลาว ปลาเพิ่นลาวหลุดเบ็ดสองตัว เลยบ่ได้โซ่ให้พวกเจ้าเบิ่งพอตัว ข้างๆก็ตกบ่ได้ อ้ายฉันก็ตกบ่ได้ ทั้งเทิงพุ้นจอยก็ไปย่างมา ทั้งเทิงพุ้น เข้าไปข้างในจอยก็ไปย่างมาแล้ว บ่มีหยังให้น่าตื่นเต้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากสิกลิ้งลงอันโพนหิมะให้พวกเจ้าเบิ่ง <laughs> ฝนตกรินเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง รินก็รินอีหลี แต่มันเนี่ยหิมะอันเพิ่นละลายแล้วเพิ่นก็อันน้ำค้างมันปลิวลงมาเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเป็นน้ำค้างมากกว่า คือสิบ่แม่นดอกตี้ฝนตกนะ ไปจ้ะ สิพาไปเบิ่งไอ้ทิดเพิ่นเนาะ พุ้น เห็นบ่พุ้น แนมไปจั่งซี้บ่เห็นฮอดบ่อปลาพุ้น หมอกก็หมอกคักหมอกแน่ พุ้นน่ะ เอ้ย พาพวกเจ้ามาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิถ่าย พาเข้าไปถ่ายบ่ในเมืองยามใดก็ไปแบบฟ้าวๆ ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อ เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ทิดตกปลาจ้ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้า จ่มหลายก็เลยพ้อซ้ำ พี้ เห็นบ่พี้ โอ้ แนมขึ้นมานึกว่าแม่นหยัง ทั้งแนมทั้งจ่ม พุ้นน่ะ แล้วบ่มีอะไรหายไว้เนาะ เป็นไอ้ต้นไม้นี่มันเป็นตะมีอันเห็ดหูหนูนี่เกิดสับลาบอยู่เด้ บ่มีแม่จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ เพิ่น ปล่อยเพิ่นไว้นั่นล่ะ โอ้ย กิ่งไม้ห้อยอยู่เทิงหัวก็เกาะผมอีกละ เบิ่งทางพี้จ้ะ เพิ่นมีหยังบ่ จั่งซี้นั้นเป็นตะมีคักแท้เด้นี่ เห็ดหูหนูน่ะ มันก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดหูหนูเหลือง สับลาบอยู่พุ้น อยู่เป็นกอเป็นกลุ่มขนาดนี้ แทนที่สิมีเห็ดหูหนูเกิดสับลาบให้แน่ก็บ่เกิด เป็นตะลมบ่ล่ะ คือเป็นตะลมแต่เต็มต้นอยู่พี้นะ โอ้ จนว่าแห้ง จนว่าแห้งว่าเหี่ยวพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เอาได้อยู่จ้ะ เอาได้ เพิ่นแห้งเพิ่นเหี่ยวอันหิมะซื่อๆ บ่ค่อยสดปานใดก็ซ่าง พี้ สับลาบอยู่ บ่สดบ่สวยบ่ชื่นบ่ฉ่ำเลยนะจ๊ะนะ มีตั้งแต่ต้นนั้น มีเห็ดหูหนูมันลำบ่เกิดให้จ่อย พุ้นน่ะ ทางพุ้น มุดเข้าไปเบิ่งดู อันนั้นเต็มคอนสับลาบอยู่ข้างบ้านใหญ่ๆ โอ้ ข้างในพี้จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี้ พี้นะ นี่มันหน่อยโพดนี่ มึงไงนี่จ้า พุ้นโพด พุ้นนะ พุ้นนะ สับลาบอยู่พุ้น เล่มเก็บเอาตั้งแต่ดอกที่มันเป็นตาเก็บได้เนาะจ้ะเนาะ มึงไงนี่ พุ้น โอ้ พี่ น้อยๆ แน่ๆ เพิ่นพี่ พวกเจ้าละใหญ่บ่ทันกัน จักข่อยสิได้มาเก็บพวกเจ้าบ่ บัดนี้ มื้อนั้นเอาไปให้พี่สุวรรณ มื้อต่อมาพี่สุวรรณผัดอันขิงลงเฟซบุ๊ก โอ้ย ผัดเป็นตาแซ่บขนาดจ้ะ มีอีกบ่จ้ะ เป็นตามีคือหยังนี่ จะเป็นตาสับลาบอยู่ มันก็บ่เกิดขึ้นสับลาบให้จอย อันพุ่นก็เหี่ยวแล้วจ้ะ บ่สด บ่สดคือขอนมื้อนี้ มันขอนนี้หน่อย เพิ่นบ่แน่ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ นี่หน่อยนี่แน่เพิ่นนี่ ไปหาต่อจ้ะ ลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่เอาเบิ่งทางหลังจอยพี่ อันนี้ก็จนว่า ดอกบ่ใหญ่นึง จ้ะ โอ้ นี่ละคอนพี่ กี่ย่างข้ามเพิ่นมาบ่เห็นเพิ่น <laughs> เจ้าก็อยู่ติดอันนี้โพด ข่อยก็บ่เห็นเจ้า นี่คันดอกสดๆ จังซี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ สดๆ อวบๆ จังซี่เนาะ นี่ ทั้งแกงแซ่บ หาต่อจ้ะ เออ จังซี่แน่แม่พุ่น <laughs> จมปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ละ สิพาพวกเจ้าแกงหน่อไม้เด้อ เห็ดแช่แข็งกำลังสดๆ <laughs> เห็ดแช่แข็งกำลังสดๆ มันหลายเด้อจ้ะ แต่ว่ามันนั่นดอกน้อย มันดอกน้อยโพด บ่เลยบ่ฮอดอาทิตย์จักเทื่อ แบะหน้าแบะหลังอยู่ โอ้ย นั่นก็เต็มต้นอยู่ หั่งน้อยคักหน่อยเนี่ย จนว่าแห้งเทิงๆ พุ้น จนว่าแห้งเทิงต้นพุ้น แห้งถิ่มหมดพุ้น เทิงๆ พุ้น สับลาบอยู่พุ้นจ้ะ คือจังส่องเข้าไปเห็นอยู่เรื่อยแท้ โอ้ เห็ดหูหนูเหลือง นี่จ้ะ มันเห็ดหูหนูเหลือง จักว่าฝงจักว่าอันนั้นอันนี้ มึงเนี่ยนี่เห็ดหูหนูเหลือง สีสันงามคักจ้ะ โอ้ ทางพี้คือเลิศอยู่พี้ เห็นบ่นี่จ้ะ ใส่แล้ว พี้ พุ้นน่ะ นั่นดอกน้อยๆ พุ้น สับลาบอยู่พุ้น วาสนาก็คือสิบ่ได้กินเจ้าแล้วล่ะ พี่ แม่พี่น้องเอ้ย พี่นะ พี่นะ เห็นบ่พี่นะ ใต้เงาไม้พี่ มีอีกบ่ โอ้ย พุ้นนะ มันก็ดอกน้อยอยู่ ดอกน้อยเกินโควตา จิกเอา จักสิได้มาอีกบ่บุ เพียบอยู่นี่ แต่ว่ามันยังดอกน้อยโพดเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยโพด จังซี่แน่แม่ ว่าได้เก็บแน่แม่ ดอกน้อยสับลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางคนก็จนว่า โอ้ แห้งว่าเหี่ยว จังซี่นะ นี่นะ จังซี่นะ เต็มอยู่ เอา เกาะเกี่ยวกิ่งไม้ อู้ นี่นี่จ้ะ นี่นะ พี่นะ ใส่ย่อยซะไหม มันดอกน้อยมันพุ้น พุ้นอะ แล้วดอกน้อยเพิ่นน่ะ คือสิบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> แต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นเนาะจ้ะ พี่ พุ้นน่ะดอกน้อยๆ พุ้น เป็นพืชเป็นพืชอยู่ จมปล่อยหลายก็เลยได้เก็บซ้ำมาติ จอยสี คือสิหมดแล้วติจ้ะประเทศนี้ อ๋อ อีกดอกหนึ่งกำพร้าอยู่นี่ โอ้ สองดอก ว่าแต่ดอกเดียว พี่ดอกหนึ่ง ก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องพุ้น แกงใส่หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ พี่อีกดอกหนึ่ง พุ้น ตาดีๆ พ่อแม่พี่น้อง ตาบ่ดีบ่เห็นตัวนี้ โอ้ย จนว่าแห้งเหี่ยว เฒ่าคาต้น ไปเบิ่งเพิ่นดู โอ้ เอาได้บ่ โอ้ย ใส่ดู โอ้ ได้อยู่จ้ะ ได้ ได้ น้อยๆ แน่ๆ เป็นตาเสียดาย อันใดเกิดก่อนก็แห้งก็เหี่ยวพุ้น สับหลาบอยู่เทิงต้นไม้พุ้นจ้ะ บ่เอาดอก ผู้หายโพด <laughs> พี่ อันนี้ก็แห้ง แห้งก็ได้คือเก่าละจ้ะ แกงเพิ่นก็ชื่นกะบานทั้งคือเก่าละ โอ้ ใส่ดูข้างในนะ โอ้ มีอยู่จ้ะ มีอยู่ ไปไปไป จังซี่นะแม่ พอได้เล็มนะแม่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ ก็น้อยโพด เฒ่าโพดอันพุ้น แล้วบ่ฮอดอาทิตย์จักเทื่อ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ พุ้นนะจ้ะ เกือบ 2 โลอยู่ ตัวใหญ่อยู่จ้ะ หนึ่งตัวผ่านไป